ใครที่เล่นอาชีพพระครับหรือ Priest นั่นเองนะวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill นะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพค่า status และก็การใส่ของต่างๆครับเดี๋ยววันนี้ผมขอแนะนำละกันนะครับอาจจะผิดจะถูกนะครับเพราะว่าเกมมันยังเริ่มเปิดใหม่นะผมเอาจากที่ผมเข้าใจแล้วก็จากการที่สังเกตมานะครับคือถ้าถามว่าสายเติมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับสายเติมไปได้ไกลอยู่แล้ว Priest โนหนึ่งได้นะถ้าใครเติมนะครับแต่ถ้าสายฟรีเนี่ยจะเล่นในเชิงแบบไหนณช่วงแรกละกันนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับ เติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง OverTopup ครับ สะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
เอาละครับ Priest นะเริ่มแรกเลยครับตั้งแต่เราเล่น อัพเลเวลมานะครับช่วงตั้งแต่เลเวล1เนี่ยจากที่ลองผิดลองถูกมานะครับจากภาคของไต้หวันนะครับทาง Priest เนี่ยจะสามารถอัพแบบเป็นค่า INT ยาวๆได้นะครับ INT ล้วนได้นะแต่ว่ามาตรงนี้นะครับก็พูดว่า INT ล้วนไม่ได้นะครับเราต้องแบบว่าแบ่งไปค่า Vit ด้วยหรือค่าสติปัญญานั่นเองนะมันจะมีขีดจำกัดตรงที่ว่าถ้าเรา INT ล้วนเนี่ยคือค่า Vit เราจะไม่ถึงอาวุธม่วงนะครับอาวุธม่วงเนี่ยค่ามันสถานะที่มันต้องการอ่ะคือมันต้องการค่า Vit ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันคือผมขออธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันครับค่าสถานะเนี่ยผมจะอัพในส่วนของ INT นะครับ INT เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาลงค่า Vit หน่อยนะครับเพื่อที่จะใส่อุปกรณ์ม่วงได้นะแต่ตอนนี้คืออุปกรณ์ม่วงผมยังไม่ทำการใส่นะครับเดี๋ยวรอผม craft ได้ก่อนนะครับก็คือเลเวล27เนาะผมเดี๋ยวเราไปดูเมนู craft ด้วยกันนะเรื่อง status มาแล้วนะครับในส่วนของเรื่อง skill นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยกันครับ skill เนี่ยต้องบอกเลยว่าครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill หากินช่วงแรกเลยก็ว่าได้ครับ skill นี้นะถ้าใคร พอมีนะครับคัมภีร์ skill เนี่ยก็อัพได้นะอัพได้ครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มง่ายมากๆครับช่วงแรกนะถามว่ามันมีข้อดียังไงนะครับซึ่งหนึ่งก็คือข้อดีเนี่ยอย่างแรกเลยครับมันฮิวให้กับตัวเราเองได้นะครับถึงตอนแรกอ่ะซึ่งมันฮิวให้กับเราได้และก็ปาร์ตี้ของเราได้ด้วยนะครับซึ่งการฟื้นฟู HP นะครับมันอยู่ที่450นะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะนะครับมันจะใช้ไม่ได้ช่วง late game ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าช่วงแรกอ่ะมันจำเป็นอยู่แล้วนะครับในการฮิวแล้วก็เอาเพื่อนนะครับใครที่เล่น2จอ3จออย่างนี้ครับก็ต้องทำตี้นะครับทำตี้แล้วแบบจะได้ในส่วนของ HP นะ450 เหมือนกันซึ่งมันก็มีค่อนข้างประโยชน์นะครับและมันก็เป็นตัวที่ทำ damage ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ damage อ่ะมันจะน้อยกว่าทุก skill ที่ปล่อยออกมานะครับช่วงแรกนะก็ธรรมดาครับและก็โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไป combo ในส่วนของ skill อื่นด้วยนะครับก็คือเรื่องของโอกาสในการกลับใจนะครับหรือสถานะกลับใจนะอย่างที่เรารู้นะครับนี่นะกระตุ้นสถานะ repent นะครับหรือโอกาสกลับใจนั่นเองนะเวลาแบบโจมตีมอนนะครับอะไรแบบนี้นะมันก็จะไป เชื่อมโยงกับ skill อื่นนะครับ อย่างเช่น skill 2เนี่ย skill 2ไม่ได้แบบมี heal มีอะไรเลยนะครับ อันนี้มันเป็น skill หมู่นะ เป็น skill นี้มานะครับ คือมันจะเป็นแบบว่าตีหมู่ได้สูงสุดได้ 4 นะครับสำหรับ skill นี้เนาะก็โอเคนะครับถือว่าใช้งานได้แต่ว่าถ้าถามว่าเอาไป late game อ่ะมันค่อนข้างใช้ไม่ได้นะครับ มันค่อนข้างใช้ไม่ได้นะ แต่ช่วงแรกอ่ะยังไงเราก็ต้องทำอยู่แล้วครับ เพื่อที่จะให้เราฟาร์มได้นะครับอ่ะมันก็โจมตีออกไป 4%นะครับเวลามันโจมตีเนาะสำหรับ skill 3เนี่ยที่ผมอัพมานะครับ ซึ่งมันจะไปเชื่อมโยงกับ skill 1นะซึ่งมันจะทำให้ติด combo ได้นะครับ combo กับสถานะกลับใจนะ เพราะว่าตัวนี้ก็มันจะใส่ damage กับสถานะกลับใจออกมานะครับ แล้วก็มันก็จะมีโอกาสในการทำอย่างที่เราเขียนบอกนะครับ มันก็จะใส่ damage แล้วก็ทำให้ติดสถานะกลับใจนะหรือ repent นะครับ และถ้าเราดูอ่าน detail ข้างล่างนะครับสำหรับ skill นะมันก็บอกว่า Metanoia ด้วยนะครับ Metanoia เนี่ยถามว่ามันความหมายเนี่ย Metanoia กับ repent นะที่ผมแบบว่าไปดูมานะเอ๊ะมันคือความหมายอะไรกันแน่มันก็คือสถานะกลับใจเหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละครับระยะเอฟเฟกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 วินะครับ3 วินะถ้าใครแบบว่าจับทันนะผมพยายามที่จะแบบว่าดูเวลาตอน Priest มันตีมอนแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจับต้องได้นะเวลามันติดสถานะเนี่ยมันจะ burn เลือดด้วยนะครับ burn เลือดฝ่ายตรงข้ามด้วยนะหรือ burn เลือดมอนนะครับคือมันจะมีแบบ ฮิตเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่า burn เลือดทางมอนนะออกมาเนี่ยเราจะเห็นไหมไอ้93ไอ้93เวลามันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันคือแบบว่าเวลาเราติดสถานะกลับใจนะครับเหมือนมัน burn เลือดฝ่ายตรงข้ามด้วยนะอันนี้ก็แปลกๆดีนะครับซึ่งไม่ได้มีข้อมูลใน skill นะผมก็พยายามนั่งคิดวิเคราะห์นะมันคืออะไรนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าผิดถูกนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่แบบว่า ตรัสรู้แล้วนะครับสำหรับเรื่องสถานะกลับใจเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมก็พยายามนั่งดูแบบนานนานเอาเรื่องนะครับถามว่าถ้าเราจะใส่นะครับ ถ้าเราจะใส่ rune เนี่ยเราจะใส่อะไรนะครับเราลองไล่มาตั้งแต่ skill แรกนะ skill แรกเนี่ยถ้าจะถามว่าใส่ rune ลด cooldown ไม่ต้องลดก็ได้นะครับเพราะว่ามัน6วินะแต่ถ้าเราจะ heal แบบ เอาแบบ heal ไวๆเลยนะครับแบบไปฟาร์มมอนดันสูงได้เงี้ยถ้าเราไม่ไหวนะครับเราทำ rune ลด cooldown เลยก็ได้นะ skill นี้ผมมองว่ามันไม่เชิงแบบจะทำ damage หรอกมัน damage แบบกึ่งๆนะครับมัน damage กึ่งๆแต่ถ้าเราทำให้มันลด cooldown ลงและ heal เราจากที่เราเคย heal 450เนี่ยถ้าเราแบบว่า3วิ มัน heal 450 เราก็เหมือนกับว่าเรา heal 900 อย่างนี้ใช่ไหมโอเคนะผมมองว่ามันก็ดีนะครับแต่ถ้าการสร้างนะครับเราต้องไปหาไอ้นี่มาก่อนนะ เราต้องไปฟาร์มก่อนนะครับมันคือวัตถุดิบค่อนข้างหายากนะแต่ถ้าเราดูตลาดนะครับจะมีขายหรือเปล่าก็ดูกันดูนะครับแต่จะเสียค่าใช้จ่ายในสมุด skill เยอะมากนะแต่ช่วงแรกผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับผมว่าเอาอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ เก็บสมุด skill อะมาเอา skill ม่วงดีกว่าครับซึ่ง skill เนี้ยมันดีมากๆนะครับซึ่งมันจะเหมือน skill แรกนั่นแหละแต่ damage มันจะแรงกว่า skill แรกครับผมและมันจะ heal ด้วยนะครับมันจะ heal ได้ด้วย 230 ซึ่ง 230 ถือว่าน้อยน้อยกว่า skill แรกด้วยนะครับถามว่ามันงั้นเราจะใช้อะไร ซึ่งผมมองว่าใช้เป็น combo คู่นะครับ ใช้เป็น combo คู่ก็ได้นะ ให้ตัวนี้ heal 450 แล้วตัวนี้มา heal เพิ่มขึ้นอีก 230 และตัวนี้จะเป็นตัวที่เสริม damage ให้กับ skill แรกนะ ผมมองว่าถ้าได้ 2 skill นี้นะครับมา combo กันช่วงแรกอะ่ะ มันจะทำให้เราแบบว่าฟาร์มได้ง่ายนะ เพราะตัวนี้มันคือ cooldown อยู่ที่ 18 วิก็ นานหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่า damage มันทำเนี่ยคือมันแรงมากๆนะครับทำให้เราแบบว่าไปฟาร์มใน map ไกลๆได้แล้วเสริมด้วย skill หนึ่งนะครับ6วิ6วิ6วิใช้6วิใช้อย่างนี้นะครับ มันก็จะ heal ให้เราได้แบบเรื่อยๆด้วย แล้วเราก็ทำ damage กับ skill นี้ได้ด้วยนะครับ นี่จากที่ผมมองนะผมมองว่าช่วงแรกอะ่ะเราควรที่จะใช้2 skill นี้ที่แบบว่าเน้นๆเลยนะครับ ก็พยายามสร้างให้ได้นะ ผมมองว่าอันนี้ก็แค่ไปฟาร์มนะครับไปฟาร์มจากไหนก็ไปฟาร์ม map ต่ำๆก็ drop นะครับ ผมลองไปฟาร์มแล้วนะใน map ต่ำๆนะครับ จาก สมุด skill ตัวนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้ยากนะสมุด skill ตัวนี้ ถือว่า drop ง่ายอยู่นะครับ ก็พยายามไปปล่อย bot นะครับ ตอนนอนก็ได้นะ ถ้าใครแบบว่าฟาร์มอยู่บ้านนะครับเล่นเล่นอยู่บ้านนะมีคอมอะไรแบบนี้ แต่ถ้ามือถือไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ครับในการปล่อย bot นะ มันค่อนข้างเสียคุณภาพของมือถือไปนะครับ แล้วก็ค่า skill สมุด skill เนี่ย105 105ก็พยายามทำ quest กระดานบ่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บแต้มไว้แลกนะครับไว้แลก สมุด skill บ่อยๆนะ แล้วก็ไปซื้อในร้านค้าร้านค้ามีทองนะครับ มีแบบว่าซื้อสมุด skill ด้วยทองเลยนะ ต่อวันก็อย่าลืมไปซื้อนะครับ เก็บสะสมกันเรื่อยๆนะ ถ้าผมจะใช้จริงๆนะครับ ผมคงจะใช้ 2 skill นี้ไว้ combo นะครับสำหรับ Priest นะที่จะใช้นะครับ ในส่วนของ damage เนี่ย skill 2ผมไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ ไม่อยากให้ใช้เท่าไหร่นะ ก็ผมก็ได้ลองอัพไปเฉยๆนั่นแหละ <laughs> ช่วงมือบอลนะครับ ลองผิดลองถูกผมมองว่ามัน damage มันน้อยนะครับ เราก็เสียสมุด skill ทิ้งเฉยๆนะ skill 2ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจะแนะนำก็คือเอา skill 3กับ skill 4นะครับ เอามาไว้ combo ในเรื่องของติดสถานะนะครับติดสถานะกับใจนั่นแหละ มันถึงจะเอาไว้ combo กับ skill แรกได้นะครับ และก็ damage นะครับก็พอใช้ได้นะ damage ทำให้เราฟาร์มได้เลยนะครับสอง skill นี้เนาะซึ่งเราไม่ใช่สายเติมนะแต่ถ้าสายเติมอ่ะคือไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำสายเติมเท่าไหร่เพราะว่าสายเติมเนี่ยเขาใช้เงินนะครับ แก้ปัญหาคือมันจะฟาร์มง่ายกว่านะครับแต่ถ้าสายเติมเนี่ยก็แนะนำว่าให้ skill 1นะครับ3 4เนี่ยเลือกเอาก็ได้นะครับมัน combo กับ skill 1ได้หมดนะ3 4นะครับแต่ถ้าผมเลือกจริงๆผมเลือก skill นี้นะ skill นี้มันไว้ใช้ฟาร์มได้นะครับคือมันแรงนะเอาจริงคือมันแรงนะเวลามันปล่อยแสงออกมานะครับ skill 1 skill 4นะครับแล้วก็นี่นะ ถ้าอยากจะให้เก็บสมุด skill นะครับไว้ craft ช่วงแรกมันจะ combo ได้ดีมากนะครับถ้า 3 skill นี้เนาะโอเคครับทีนี้เรามาดู skill ช่วง late game นะครับเป็น skill late game ที่ผมว่ายังไงก็ต้องใช้อ่ะเพราะว่ามันรวมมาอยู่ใน skill เดียวนะครับอ่ะถามว่ามันรวมยังไงครับผมก็ 1 ก็คือสร้าง damage นะครับ2ก็คือติดสถานะกลับใจ 3 ก็คือฟื้นฟูทั้งตัวเองแล้วก็ปาร์ตี้ถึงแม้ 50% ก็ช่างนะครับแต่คำว่า 50% คือเรามีฮิวเท่าไหร่อ่ะมันก็จะแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ที่สำคัญที่เราต้องมีจริงๆนะครับผมว่าตัวนี้เลยนะครับคือเอาไว้ใช้ใน war ได้คือ skill นี้ก็คือการเพิ่ม buff นั่นแหละครับมันเป็น buff ในการเพิ่มน้ำยาเลือดและก็ HP ให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสมาชิกปาร์ตี้นะ 50% เลยนะครับผมคือเหมือนกับแบบว่าเราประหยัดเลือดเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับถ้ามีก็ต้องมีให้ได้แหละนะครับผมมันอยู่1นาทีเลยนะ1นาทีเลยระยะของเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยมันจะนานนานนานแบบโคตรๆเลยนะครับนานแบบโคตรผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเอาแบบ cooldown อะไรแบบนานขนาดนี้ 1,260 วิอ่ะสำหรับ skill นี้นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าสร้างไหม ผมก็ยังลังเลอยู่นะครับซึ่งลังเลตรง cooldown นะครับซึ่ง cooldown มันนานเกินถามว่ามันมีประโยชน์อ่ะคือมันมีประโยชน์สุดๆแล้วนะครับมันช่วย 50% นะครับเหมือนกับเราได้ 1.5 เท่ามานะครับสำหรับเลือดนะก็ประหยัดอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเราก็ตั้ง bot อะไรก็ได้อย่างนี้นะแต่มันนานเกินนะครับผม แต่ระยะมันก็โอเคนะ60 วิ ตรงนี้ก็ช่วยได้แต่ถ้าถามว่าตัวที่ดีที่สุดนะครับในช่วง late game เนี่ยถ้าเป็น skill แบบสีส้มเลยนะผมว่าไอเนี่ยดีสุดแล้วนะครับ Eternal Sunshine คือแบบ work สุดแล้วนะครับถ้าทำได้คือทำตัวนี้ไปเลยนะครับเหมือนกับเอาทุก skill นะครับมารวมกัน damage ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วมีแบบว่าฟื้นฟู HP ด้วยนะครับ50 เปอร์นะถึงแม้ว่า MP ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเอา HP เนี่ยฮิวเลือดเนี่ยหลักๆไว้ก่อนนะครับอันนี้คือดีสุดแล้วนะครับในบรรดา skill นะสำหรับ Giant Swing นะครับ Giant Swing ก็ฟื้นฟูให้เพื่อนๆเหมือนกันนะครับแต่ว่า damage จะ drop ลงมากว่า Eternal นะครับเพราะว่าถ้าเราถามว่านะครับช่วง late game เนี่ยเราจะมีสมุด skill craft หรือเปล่านะครับซึ่งของไอเนี่ยมันหายากมากนะครับสำหรับสายฟรีจริงๆนะคือมันหายากมากๆนะครับตัวนี้นะขวดนี้ถ้าเราหาขวดได้ก็แนะนำว่าให้เรา craft skill Giant และก็ Eternal Sunshine นะครับ2 skill นี้ก็มีไว้ติดตัวมันก็ดีนะครับถ้าเรามีนะมันก็จะเป็น heal แบบโอ้โห สามารถเป็น heal โนหนึ่งได้เลยนะครับถ้ามี2 skill นี้แต่มันจะเปลืองในเรื่องของคัมภีร์ skill นั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยากเป็นโนหนึ่งเนาะก็จัด skill ทองได้เลยนะครับแต่ว่า skill ม่วงช่วงแรกเนี่ยผมมองว่าไอ้นี่ก่อนเลยนะครับวิ skill นะครับ แล้วก็ skill 1นะ My Swing นะครับ นี่จะหลักๆเลยนะครับผมที่จะเป็นพระที่ดีที่สุดได้นะ แล้วก็ skill damage เนี่ยช่วงแรกเนี่ยให้เราคิดเอาเลยนะครับว่าเราอยากจะใช้อะไร แต่ผมแนะนำก็คือ 3 กับ 4 นะครับ3 กับ 4 2เนี่ยเก็บคัมภีร์เราไว้ก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งอัพก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งอัพก็ได้ 3 กับ 4 แล้วก็ 1 นะครับ เรามาดูในส่วนของระบบ pet นะครับ หรือสัตว์เลี้ยงของ Priest เนี่ย เราจะใช้อะไรนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูแล้วนะครับ สัตว์ม่วงต่างๆ ในแต่ละเผ่าเนี่ย ประเภทแรกเนี่ยคือผู้เล่นที่แบบว่าดวงไม่ดีจริง ๆนะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือดวงดีนะ ผมจะแบ่งอย่างนี้แล้วกันสำหรับประเภทแรกนะครับ คนที่ดวงดีเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่ในเผ่าใต้ดินนะครับ หรือเผ่าแบบว่าหายากอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะเป็นเผ่าที่หายากมากๆนะครับ ถ้าใครได้เผ่านี้ไปก็คือ จะสามารถใช้ได้แบบระยะยาว ตัวที่สามารถใช้ได้แบบระยะยาวก็คือ 1 ก็คือตัวมังกรนะครับอ่ะ Black Dragon อย่างนี้ครับ ถ้าเราดูค่า stat นะครับ คือมันให้ M Attack ค่าไหนที่เราอัพเลเวลแล้วนะครับ เราจะได้ค่านั้นมาเลย ก็คือค่าที่อยู่ข้างบนนะครับ อย่าลืมนะ ค่าที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือจะเป็นค่าที่ตายตัวนะครับ ค่าข้างบนเนี่ยจะเป็นค่าที่เราสามารถอัพเลเวลแล้วมันจะสามารถเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ตามสภาพของเลเวลของเรานะครับ ก็คือ M Attack เนี่ยถ้าเอาไปใส่กับสายเวทนะครับ ก็จะได้ในระยะยาวจน end game เลยนะ ถ้าใครได้นะครับตัวนี้นะ ใครที่ดวงดีอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ใครที่ดวงดีนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยก็มันจะไล่ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบBlack Dragon ที่เป็นไปแบบสายไฟหรือมีปีกนะ จะวิวัฒนาการของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่ะถ้ามันก็จะอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีค่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นความแม่นยำของ cri นะครับนะ มันก็จะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่ระดับสูงสุดก็คือจะเป็นค่า critical damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครได้แบบนี้นะครับ ก็เอาไปเล่น end game เนี่ยแบบโอ้โห จบเลย อันนี้คือตัวที่ god แล้วนะครับของมังกรนะอ่ะอันนี้ก็คือของมังกรนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ถ้าเป็นสายแบบ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะ นี่ก็คือตัว top สุดนะครับ ก็คือจะเป็น cri damage แต่ช่วงแรกเนี่ยคือถ้าใครได้มาก็ยังใช้ไม่ได้หรอกอ่ะช่วงแรกเอาสีส้มก่อนละกันนะครับ เอาระดับสีส้มก่อนก็คือระดับสีส้มเนี่ยคือ Legendary นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เนาะ Legendary ดีกว่านะครับ เพราะว่า Legendary เนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถจับต้องได้นะช่วงแรก ยังใช้ช่วงแรกไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครได้ตัวนี้นะ มันยังไม่เห็นผลนะ มันมาช่วงหลังๆนะครับความแม่นยำของ cri เนี่ยมันถึงจะเริ่มที่จะเห็นผลนะ ตัวต่อมานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ Max HP นะ เป็นแบบสายถึกละกันสายถึกสายถึกนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ตัวหลักๆที่เขาใช้ก็คือ Valkyrie ครับ Valkyrie กับBlack Dragon นะ ที่แบบว่านิยมใช้กันจริงๆ ช่วงแรกนะครับ ถ้าเราแบบว่าสุ่มได้จริงๆนะตัว Legendary นะ ก็จะเป็น P Attack นะ P Attack ก็ใช้ได้ Warrior นะครับในไม่ว่าจะเป็น คาวนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้หมดนะนอกจากสายเวทนะครับจะเป็น Priest หรือเป็น Mage นะครับจะใช้ไม่ได้นะตัวนี้นะครับสำหรับ Valkyrie เนาะถ้าเป็น Priest หรือ Mage เนี่ยก็จะใช้ตัว Black Dragon นะครับในตัวระดับ Legendary เนาะโอเคเนาะนี่คือสายดวงดีนะครับแต่ถ้าสายดวงไม่ดีครับจะใช้อะไรสายดวงไม่ดีก็คือเราต้องไล่มาตั้งแต่เผ่านะครับเผ่าเมล็ดพันธุ์พืชเลยนะถ้าเป็นเผ่าเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยตัวแรกนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามีก็เอาไว้ใส่ก็ได้นะครับอัตราต้านทาน critical hit นะ เราก็อยากจะได้ damage นะเอาจริงๆนะเอาจริงคือเราอยากได้ damage นะครับสาย Priest หรือ Mage นะครับก็จะใช้ตัวนี้นะ Fairy นะครับ ตัว Fairy เนี่ยก็จะได้ในส่วนของ M Attack นะครับเราจะเห็นว่าทำไม M Attack มันอยู่ข้างล่างนะครับคือ คนที่สายดวงไม่ดีครับจำเป็นต้องใช้แบบนี้จริงๆนะคือจะเป็นแบบว่าสายต้านทานหรือสายป้องกันไปแล้วมันจะเป็นแบบค่าป้องกันไปแล้วนะครับทุกๆตัวเลยนะเชิงป้องกันไปแล้วนะครับแต่ถ้าค่าแบบว่าเป็น damage อ่ะมันจะเป็นตัวค่าข้างล่างหรือค่าตายตัวนะคือได้ตัวนี้ไปก็คือได้แค่นี้นะครับถ้าแบบว่าได้ตัว Fairy ไปก็คือ417ถ้าเรา up level เนี่ยมันก็จะได้แค่เปอร์เซ็นต์ของต้านทาน Critical Hit แค่นี้นะครับอันนี้คือคนที่ดวงไม่ดีนะครับแต่ที่คนดวงไม่ดีแย่ๆเลยเนี่ยก็จะได้แค่ตัวม่วงตัวฟ้าอย่างนี้นะครับตัวม่วงตัวฟ้าอย่างนี้ถ้าเราได้ตัวม่วงอย่างนี้ครับผมมานะแล้วถ้าเราจะอีโวมันขึ้นนะครับมันก็จะมีโอกาสในการสุ่มหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวที่เป็นสายเราหรือเปล่านะครับสองก็คือ การสุ่มทีนึงเนี่ยใช้ทรัพยากรแบบค่อนข้างเยอะนะครับในการ evo ที่มันจะขึ้นน่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าอันนี้คือแบบดวงซวยแบบขี้เหร่เลยนะมีตัวม่วงเยอะก็จริงครับแต่ไม่ได้แบบว่าตรงสายเลยนะครับเผ่านกก็จะมีปีกเนาะตั้งแต่ไล่มาระดับ rare นะครับก็จะมีปีกนะค่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็น PDF ถ้าเป็นปีก PDF อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับอย่างน้อยมันก็เอาไปใส่PVP ได้หรือ War ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นระดับนกฮูกแบบสีม่วงอ่ะระดับ Epic มาแล้วนะครับก็ PDF อย่างนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น PDF มานะ ตัวที่ผมได้ก็คือตัวนี้นะครับก็ PDF มันก็ใช้ได้นะครับแต่มันถ้าตัวนี้อ่ะถ้าจะเอาไปใช้จริงๆนะครับก็ต้องเอาไปใช้พวกแบบว่าKnight อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีค่า shield damage นะ มันคนละอย่างกันนะครับ ของผมเนี่ยก็จะได้ไปผิดสายอะไรแบบนี้แหละครับถ้าเป็นสายนกนะสายนกก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็แม่นยำคีก็โอเคนะมันอย่างน้อยมันก็มีให้เราใช้นะครับถ้าเป็นแบบว่าคาวได้นะ PDF ที่มันเยอะมากขึ้นนะครับเยอะมากขึ้นถ้าตรงนี้มันก็ได้แค่ค่าตายตัวที่เป็นแบบค่าคงที่อ่ะก็คือ MP Potion นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของขวด mana นะครับก็ถ้าสายเวทเอาไปใช้ก็โอเคนะก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเป็น Legendary แบบอันนี้ก็คือเผ่านกนะครับส่วนใหญ่เนี่ยค่าที่เราสามารถอัพได้เนี่ยมันก็จะเป็น PDF ทั้งหมดนะผมก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับสำหรับเผ่านกเนาะ ถ้าเป็นเผ่านะครับปิย่านะเผ่าปิย่าเนี่ยก็มีตัวที่โอเคนะครับถ้าเราเริ่มจากไล่มานะครับก็คือตัวหมอพยาบาลนะครับหมอพยาบาลก็สาย Priest นะครับสาย mage เล่นได้นะครับถ้ามีแล้วก็ใช้ได้นะก็ได้ตัว MDEF นะครับถ้าเป็นค่าที่เรา ค่าหลักของมันก็คือ MDEF เนาะซะส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าเป็นแบบว่าเผ่าปิย่านะครับแต่ค่าสถานะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบสายเล่นเวทนะก็มี Priest กับ mage นั่นแหละครับ2สายนะที่สามารถเล่นได้นะครับ Legendary ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น P Attack P Attack เนี่ยก็จะเป็นสาย damage นะครับสาย cri อย่างคาวอะไรแบบนี้นะครับก็เอาไปใช้ได้นะมันก็จะไล่มานะครับมันก็จะมีแบบอันนี้ก็จะเป็น Priest นะครับ Priest เนี่ยถ้าเล่นตัวนี้ก็โอเคนะก็จะได้ MX Tag 351 นะครับโอเคเนาะนี่คือแบบว่าพูดถึงแบบสายที่ดวงไม่ดีนะครับดวงไม่ดีแล้วกันผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะคือดวงไม่ดีครับแต่มีก็ใช้ได้อะไรแบบนี้นะขอให้สรุปแบบนี้แล้วกันครับผมแต่คนที่ดวงดีจริงๆก็คือได้ตั้งแต่เผ่าใต้ดินนะครับหรือเผ่าหายากแล้ว ก็จะได้แบบเป็นตัวมังกรมาได้เฮเลยนะครับถ้าผมได้ตัวมังกรมาได้คือเฮเลยนะถึงแม้ว่าผมจะได้ฟ้าก็ช่างนะครับผมก็เฮนะเพราะว่าผมก็จะมีความแบบว่าพยายามที่จะอีโวมันขึ้นเนี่ยนะครับผมถ้าผมพูดผิดพูดถูกอะไรนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้นะครับหลักการต่างๆนะมันอาจจะผิดพลาดกันได้ครับผมเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่นะครับเราก็ยังไม่ได้แบบช่ำชองหรือว่าเซียนเท่าไหร่นะครับในการเล่นเกมนี้แต่มีอะไรที่ผมสามารถนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่จะพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้จากเกมแล้วเพื่อให้เราเนี่ยเล่นเกมแล้วมีความสุขแล้วก็พัฒนาตัวละครของเราเนี่ยไปได้นะครับเราถึงจะเล่นเกมแล้วสนุกเนาะพูดตอนแรกครับเราทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการ craft ของนะครับทำไมผมถึงบอกว่าค่า stat ช่วงแรกเนี่ย ทำไมผมถึงไม่อัพ INT ล้วนนะครับสำหรับในตัว Priest เพราะว่ามันจะเป็นต้องมีค่า VIT ตามด้วยนะครับเพราะว่าค่า VIT เนี่ยเราจะเอามาทำการ craft ของครับถ้าเราดูจากของที่เราจะ craft นะครับช่วงแรกเนี่ยช่วงแรกของฟ้าเนี่ยทุกคนน่าจะเต็มกันอยู่แล้วนะครับถ้าถามว่าของฟ้าเนี่ยเลเวล25นะครับเราก็ต้องทำอยู่แล้วหรือบางคนไม่อยากทำก็ได้นะครับเราก็ข้ามมาทำในส่วนของเลเวล27เลยก็ได้ครับเพราะว่าเลเวล27เนี่ยถ้าถามว่าของสำหรับสายผมนะครับหรือสายพระเนี่ย ก็ใช้อยู่ที่เลเวล27นะครับและก็ค่า VIT เนี่ย49นะ INT เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่า INT เนี่ยผมล้วนมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับก็นี่ก็จะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยอัพค่า status นะครับในส่วนของค่า VIT เนี่ยมาลงให้ถึง47นะครับเราถึงจะสามารถใส่อาวุธม่วงนะครับอาวุธม่วงขั้นแรกที่เราจะทำเนี่ยก็คือเลเวล27นะครับก็คือต้องให้ได้ค่า VIT 49นะครับผมหรือเราจะแบ่งเลเวลสักหน่อยก็ได้เพื่อที่จะมาใส่ในส่วนของอาวุธ ให้ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเน้นก็ได้ครับสำหรับค่าสติปัญญานะครับ ถามว่าค่าสติปัญญาเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ เราสามารถเช็คดูค่าสถานะตรงนี้ได้ครับผมสำหรับค่าวิทย์นะครับ ค่าวิทย์เนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องของ Max MP นะครับหรือ Max ของ mana ของเรานะครับ ที่ยิ่งเรามี mana เยอะเนี่ยเราก็จะฟาร์มได้แบบเยอะขึ้นนะแต่ผมก็เลยไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบอยากให้ไปเน้นนะครับ ไม่ได้อยากให้ไปเน้น เอาอัพแค่เฉพาะที่เราสามารถใส่อุปกรณ์ได้ โดยเราจะอ้างอิงจากอุปกรณ์ที่เราจะ craft นะครับโอเคเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ ใครชอบหรือยังไง หรือต้องการที่จะแสดงเหตุผลนะครับ ต้องการที่จะแสดงข้อคิดเห็น หรืออยากจะแบ่งปันนะครับ ให้กับเพื่อนๆใน FC ก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับผม